วันนี้คุณยายจะมาทำส้มตำให้กินนะคะ
ทำแบบไทยๆค่ะ
นี่วิธีต้องสับแบบนี้
ทำ สับเอาไม่ต้องใช้ ที่ฝานแบบฝรั่งทำ เพราะเราทำแบบ original เหมือนคนไทยทำ มันค่อยน่ากิน ไม่งั้นมันเส้นเล็ก มัน ดูแล้ว แบบนี้อร่อยกว่า เป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วก็ที่นี่ลูกโตนะ เราจะกินครั้งหนึ่งเนี่ย หมดลูกไม่หมดหรอก เพราะบ้านนี้มีกินกันอยู่สองคน แม่กับลูกคนอื่นเขาไม่กิน ก็เลยเหลือครึ่งหนึ่ง นี่ต้องหั่นแบบนี้
นี่คือ มันจะได้เป็นชิ้นใหญ่ๆ
มันจะได้เหมือนกับประเทศไทย
จะได้กินอร่อยๆ แซ่บๆ
ให้มันเป็นโลกโวกเป๊กอ่ะ มันจะดูแล้วมัน น่ากินมากกว่าฝอยๆ
1, 2, 3. Okay, hello. I'm going to test this other game.
เห็นไหม ชิ้นละกอจะเป็นแบบนี้ไม่เป็นฝอยๆเหมือนอเมริกาทำ ตอนนี้อยู่อเมริกาแต่เราทำทุกอย่างเป็นไทยหมดนะคะ เห็นไหมนี่ ตอนบะฮุงก็ เป็น คือของประเทศไทยนั่นแหละเอา บอกง่ายๆซะ ว่าเรา เป็นคน รักประเทศไทยเราก็ต้อง ทำแบบไทยๆให้คนฝรั่งดู คนฝรั่งก็เลยรักประเทศไทยตามเราด้วยนะ คนที่ใกล้เคียงเราเพราะเรามีเพื่อนฝรั่งข้างบ้าน หลายคนอยู่ นะ
Hi.
นี่ฝรั่งมันจะกินส้มตำนะนี่ไอเด็กฝรั่งนี่มันจะกินส้มตำนะเนี่ยกินไหมคะ
Well, my again.
เอ้าทำไมอะคะ ทำไมหนูถึงไม่กิน
My lap.
เอาไม่รัก มันไม่
My again, my again.
ทำไมคะทำไมหนูถึงไม่กิน ไอ้นี่เด็กฝรั่งเนี่ย
My again, my again.
ทำไมไม่กินทำไมไม่กิน
Yucky, yucky.
มันจะยักกินเรื่องอะไรฮะ คุณยายกินนี่เซลได้แล้วต้องกินสิคะเอาชิมสิ test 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 ที่ test ที่มาดูมันกินที่ดูฝรั่งมันกิน ส้มตำไม่ใส่พริก อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ บอกคุณยายสิ อร่อยไหมคะ เซล อร่อยไหมคะ
เลยค่ะ
อร่อยค่ะ <laughs> มันพูดได้นะเนี่ยมันพูดไทยได้นะเนี่ย มันรักประเทศไทยใช่ไหมคะ เดี๋ยวได้จะไปประเทศไทยไหมคะ
But Thai?
Thailand You want to go Thailand with คุณยาย
Mm-hmm.
Thank you เซลดา นั่นนะมันรักคุณยายจะตาย
Mom been waking me up.
ตอนนี้เรา สับมะละกอเสร็จแล้วนี่จะได้ รูปร่างแบบนี้สวยงามเหมือนประเทศไทยเลย
The fun thing.
นะคะ แล้วก็ พริกใส่แค่นี้พอไม่ได้ใส่เวอร์วังอลังการเหมือนกับคนที่เขาเป็นหนุ่มสาวกินเยอะๆนะ เราใส่แค่นี้เราก็กินอร่อยได้ ขอให้มีฝีมือเราใส่พริกลงไป เราก็เตรียมสิ่งที่เตรียมไว้ก็คือ ปูอันนี้นะ ปูอย่างเงี้ยที่เขากินสะอาดสะอาดกัน แต่เราไม่กินดิบไง เราก็ไปต้ม ใส่กุ้ง จริงๆต้องใส่ปลาหมึกด้วย แต่ว่า ปลาหมึกมันกินบ่อยแล้ว มันจะเป็นคอเลสเตอรอล เราก็เอาใส่แต่ กุ้งก็พอ ต้มให้เรียบร้อยทั้งปู เพราะฉะนั้นเราก็ เน้นมะเขือเทศ เพราะว่ามะเขือเทศมัน ช่วยบำรุง ตามเลยนะคะ
Erase this.
ตำไม่ให้ละเอียดเท่าไหร่ เดี๋ยวมันเผ็ด เพราะพริกฝรั่งมันเผ็ด ก็ใส่
See a little.
ปรุงลงไปเลย น้ำปูก็
Now just find the matching words to
เอาเฉพาะน้ำมันเนื้อมันต้มแล้ว
hug. Okay? Now switch your color out, and then you color them in. Now I'm going to get back.
แค่นี้พอ ใส่มะเขือเทศลงไป มะนาว น้ำปลาไทย ปลาร้าไทย ปลาร้าไทย ไทยแลนด์ บรรจุขวดสะอาด น้ำตาล นิดหน่อย
Zoe, can you sit with me? Because I'm getting bored.
ใส่อันนี้ลงไปเลยก็ได้ ทั้งหมด ไปเล็กหน่อย
Yeah. Now let's
มันไม่ มีครกใหญ่เหมือนประเทศไทยก็เลย รู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยไง
D, D, D. Okay. D, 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 D. Okay. D, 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 D.
โอเค
Okay.
ดูสิรสชาติเป็นยังไง
That's it. That's only it. That's the best.
อร่อยแล้ว ไปกินด้วยกันนะคะ
So we only two greens. That it.
เสร็จแล้วทีนี้มากินเลย ดูสิ น่ากินไหม กินกับข้าวปุ้นบ้านเรานี่แหละ ขนมจีน ขนมจีนบ้านเราเนาะ เส้นมันเหมือนบ้านเราเด้ ที่ อเมริกา มีขนมจีนที่อร่อยอร่อย จะได้กินไหมคะ You want?
ไม่กิน
ไม่กินอ๋อไม่กินมันก็รู้ไม่กิน โอเค กินเลยทีนี้
Pad Thai? Is that called pad Thai?
จะเผ็ดนิดนึงนะ ชิมก่อน แซ่บแซ่บ อร่อยมากเลยวันนี้ อร่อยมากเลย เอาไหมเธอ
ไม่เอา
อร่อยมาก ถ้าชอบคุณยาย ทำอะไรอีกกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกเยอะๆว่าที่อเมริกามีอะไรมั่ง โอเค แซ่บ แซ่บมาก
Bye bye.
อย่างอื่นก็กินมาเยอะแล้ว ส้มตำอร่อยสุด เนี่ยทำแบบ เส้นไทยๆอย่างเงี้ยอร่อยไม่ต้องไปเอา แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย